และนี่คือความจริงค่ะท่านประธาน ความจริงที่ว่าโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้มีเพียงแค่เครือข่ายนายทุน เครือข่ายผู้มีอิทธิพลและนายทุนผูกขาดนายทุนสัมปทาน ที่ผูกขาดที่ดิน ผูกขาดน้ำ ผูกขาดไฟฟ้า ผูกขาดพลังงาน ผูกขาดความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ผูกขาดสาธารณูปโภค รวมไปถึงผูกขาดทรัพยากรที่มีมูลค่ามหาศาล พวกเขากำลังเผาผลาญทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อตอบสนองความสุขสบายของนายทุนเท่านั้นค่ะ
ต่อไปขอเชิญคุณเบญจาแสงจันทร์ครับ
เรียนท่านประธานสภา ดิฉันเบญจาแสงจันทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะ ภายใต้รายงานประจำปี EEC 2565 ของสกพอ. ถ้าเราได้ติดตามจากรายงาน เราจะเห็นว่า มีโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่รัฐได้ลงนามสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชนไปแล้ว 4 โครงการ จากจำนวนทั้งหมด 5 โครงการ และยังเป็นภารกิจที่รอสกพอ.ขับเคลื่อนต่อค่ะ แต่ท่านประธานคะก่อนอื่นนะคะดิฉันขอตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามค่ะกับคำชี้แจงของท่านผู้มาชี้แจงในวันนี้ เมื่อสักครู่ค่ะท่านพูดถึงโรงงานของ BYD ดิฉันเข้าใจว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานเดียวในพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขต Promotional Zone ซึ่งเขต Promotional Zone นี้นะคะมีหลักเกณฑ์คือจะต้องเป็นนิคมอุตสาหกรรม หรือเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมเป้าหมาย 10+2 และต้องเป็นอุตสาหกรรมชนิดเดียวกันนี้ทั้งโรงงานค่ะ ดิฉันนะคะจึงขอตั้งคำถามฝากท่านประธานค่ะผ่านไปยังท่านผู้ชี้แจงว่าในโรงงานอื่นๆที่อยู่ในเขตนิคม WHA นี้นะคะเข้าข่ายอุตสาหกรรมเป้าหมายด้วยหรือไม่ ถ้าไม่เข้าข่ายดิฉันคิดว่าการประกาศเป็นเขต Promotional Zone นะคะไม่น่าจะถูกต้องหรือไม่คะอันนี้เป็นคำถามที่1ค่ะ ส่วนคำถามที่2ที่ผู้ชี้แจงได้ชี้แจงไปแล้วนะคะมีอีกประเด็นค่ะที่ต้องตั้งคำถามและตั้งข้อสังเกตกับการที่ท่านผู้ชี้แจงได้ช่วยชี้แจงถึงกองทุน EEC ค่ะ ดิฉันอ่านจากรายงานแล้วก็ต้องตั้งคำถามดังๆไปยังผู้ชี้แจงว่า กองทุน EEC นะคะมีการจัดการให้กับใครบ้าง ถ้าเราไปดูนะคะในรายงานเราก็จะเห็นการจัดการที่ใช้ไปกับการศึกษาการเรียนรู้การท่องเที่ยว แต่ท่านเชื่อไหมคะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบตัวจริงค่ะในปีที่แล้วน้ำมันรั่วที่ระยองนะคะก็ไม่ได้รับการชดเชยจากเงินกองทุนเยียวยาของ EEC นี้ค่ะหรือแม้แต่แรงงานเกษตรกรกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบก็ไม่เคยอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของกองทุนของการเยียวยานี้เลยค่ะท่านประธาน ในส่วนของ การพัฒนานะคะดิฉันก็มั่นใจค่ะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการพัฒนานะคะคือตัวแปรหนึ่งค่ะในการสร้างเม็ดเงินสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศนี้ แต่ถ้าเราเข้าไปดูในแต่ละโครงการนะคะเราก็จะเห็นว่า ลึกลงไปกว่าตัวเลขเม็ดเงินทางเศรษฐกิจเหล่านั้นภายใต้เม็ดเงินอันมหาศาลเหล่านั้นใครกันแน่ที่เป็นคนได้รับส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจจากเม็ดเงินเหล่านั้นบ้าง และผู้ที่ได้รับผลกระทบได้รับการชดเชยเยียวยาที่คุ้มค่าแล้วเป็นธรรมแล้วหรือไม่คะ ถ้าเราเข้าไปดูในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินจากดอนเมืองสุวรรณภูมิไปจนถึงอู่ตะเภานะคะท่านประธาน เราก็จะได้เห็นกลุ่มนายทุนแค่บางกลุ่มค่ะที่ได้รับการคัดเลือกมาร่วมทุนและได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ และเราก็ได้เห็นในรายงานค่ะว่ามีชาวบ้านที่ถูกไล่ถูกฟ้องถูกไล่รื้อเพื่อนำที่ดินมาให้นายทุนพัฒนา และนี่คือเหรียญอีกด้านหนึ่งของการพัฒนาที่ในรายงานก็กลับไม่เคยพูดถึงเลยนะคะ ถ้าเราเข้าไปดูในโครงการสนามบินอู่ตะเภาและการเมืองการบินภาคตะวันออก เราเห็นแค่กลุ่มนายทุนบางกลุ่มค่ะที่ได้รับผลประโยชน์จากการรับเหมาก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ในสนามบินทหารที่ต้องการเปลี่ยนโฉมเป็นมหานครแห่งอนาคตมหานครแห่งการบิน เป็นนายทุนเป็นขุนศึกบางกลุ่มค่ะที่ได้รับสัมปทานจากการขายกระแสไฟฟ้าและผูกขาดพลังงานในพื้นที่ แต่ท่านประธานทราบไหมคะ ว่ามีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณการเมืองอยู่ในบริเวณเมืองมหานครแห่งการบินในเขตชลบุรีระยองพวกเขาถูกประกาศเป็นเขตห่วงห้ามค่ะ 40,000 กว่าไร่ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่า 20,000 คนค่ะในเวลานี้ และถ้าเราเข้าไปดูในโครงการถมทะเลท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3และโครงการถมทะเลท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟส 3เราก็ได้เห็นแค่กลุ่มนายทุนบางกลุ่มอีกค่ะที่ได้รับสัมปทานจากการระเบิดภูเขาเพื่อนำไปถมทะเล ได้เห็นกลุ่มนายทุนแค่บางกลุ่มค่ะที่ได้รับการคัดเลือกมาร่วมทุนและรับประโยชน์จากโครงการนี้ แต่ท่านประธานทราบไหมคะว่ามีชาวประมงใน2พื้นที่นี้มากกว่า 2,000 คนค่ะในแหลมฉบังในชลบุรีและในมาบตาพุดระยอง พวกเขาอาชีพถูกทำลายให้ล่มสลายลงค่ะแล้วก็สังเวยให้กับนโยบายถมทะเลที่ไม่สนใจผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในทะเลและกระทบต่อวิถีการประมงพื้นบ้านและการท่องเที่ยวชุมชนของชายฝั่งเลยค่ะ ท่านประธานคะอีกโครงการหนึ่งค่ะโครงการศูนย์ซ่อมท่าอากาศยาน MRO ซึ่งปัจจุบันนะคะแผนงานก่อสร้างได้หยุดชะงักไปเนื่องจากการบินไทยกำลังเข้าสู่แผนฟื้นฟู แต่กองทัพเรือค่ะก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อลงทุนในการปรับดินถมดินไปแล้วล่าสุดนะคะดิฉันก็ทราบมาว่าโครงการนี้กำลังถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่โดยการบินไทยค่ะก็คงต้องตั้งคำถามดังๆฝากท่านประธานไปยังสกพอ.ค่ะว่าในขณะที่การบินไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้ว และการที่กองทัพเรือจะให้สกพอ.มากลับมาปัดฝุ่นกรณีนี้ใหม่แล้วให้การบินไทยกลับมาทำสัญญาเช่าอาคาร MRO อีกครั้งเป็นเวลา50ปีวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำได้หรือไม่ กรณีนี้จะต้องทำตามพรบร่วมทุนใหม่หรือไม่ และต้องเปิดให้เอกชนรายอื่นเข้ามาร่วมแข่งขันในการประมูลหรือไม่ ขณะนี้เองค่ะขณะที่เรากำลังเผชิญนะคะกับการแข่งขันที่รุนแรงอย่างมากค่ะจากการที่มีบรรดาศูนย์ซ่อมท่าอากาศยานในบริเวณภูมิภาคของเรานะคะโดยเฉพาะสิงคโปร์อินโดนีเซียหรือว่าเวียดนามหรือมาเลเซียที่ต่างก็พัฒนาศูนย์ซ่อมอากาศยานของตัวเองแล้วเนี่ยโครงการนี้ยังมีความจำเป็นในระดับภูมิภาคมากน้อยเพียงใดคงต้องมีการศึกษาและวิเคราะห์ให้รอบด้านเพิ่มเติมใหม่ด้วยอีกหรือไม่คะ ท่านประธานคะนี่คือส่วนหนึ่งจากโครงการเรือธงทั้ง5โครงการซึ่งเป็นโครงการพื้นฐานที่สำคัญค่ะในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากรายงานเราจะพบว่า ขณะที่เราต้องเผชิญความท้าทายใหม่ๆกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือปรากฏการณ์เอลนีโญและในเขตเศรษฐกิจพิเศษเองก็เป็นพื้นที่ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดแต่ท่านทราบไหมคะว่าในรายงานฉบับนี้ แทบจะไม่พูดถึงแนวทางและวิธีการแก้ปัญหาและการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่คาดว่าจะก่อความเสียหายทางเศรษฐกิจที่สูงมากในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ สุดท้ายค่ะท่านประธานจากรายงานเราจึงเห็นแค่กลุ่มทุนกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มผลประโยชน์แค่ไม่กี่กลุ่มค่ะที่ได้ผลประโยชน์จากการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และนี่คือความจริงค่ะท่านประธานความจริงที่ว่าโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้มีเพียงแค่เครือข่ายนายทุนเครือข่ายผู้มีอิทธิพลและนายทุนผูกขาดนายทุนสัมปทานที่ผูกขาดที่ดินผูกขาดน้ำผูกขาดไฟฟ้าผูกขาดพลังงานผูกขาดความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ผูกขาดสาธารณูปโภครวมไปถึงผูกขาดทรัพยากรที่มีมูลค่ามหาศาลพวกเขากำลังเผาผลาญทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพื่อตอบสนองความสุขสบายของนายทุนเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC จึงเป็นเมืองมหานครแห่งอนาคตที่ไม่เคยมีอนาคตของพี่น้องประชาชนร่วมอยู่ด้วยเลยค่ะ ท้ายที่สุดนี้ค่ะท่านประธานดิฉันก็ต้องยืนยันว่าดิฉันไม่ได้เห็นด้วยนะคะกับการพัฒนาทั้งหมดแต่ดิฉันก็ต้องบอกว่าดิฉันเห็นด้วยกับความเจริญและเห็นด้วยกับการพัฒนาในเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC บางส่วน แต่ความเจริญและการพัฒนาไม่ได้วัดกันที่ตึกสูงๆค่ะไม่ได้วัดกันที่อาคารสวยๆไม่ได้วัดกันที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่โตโออาค่ะแต่ความเจริญนะคะวัดกันที่การที่เราจะสร้างความเจริญสร้างความมั่นคงให้กับทุกคนกระจายความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจกระจายความมั่นคงด้านชีวิตความเป็นอยู่ให้กับประชาชนทุกคนในประเทศนี้ได้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาคและทำให้พวกเขามีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงในอาหารมีความมั่นคงในระบบนิเวศ
ครับ อยากให้คุณเบญจาสรุปได้ครับ
เข้าถึงสังคมได้อย่างเท่าเทียมกันมีโอกาสในการที่จะประกอบอาชีพเพื่อหารายได้และโอกาสในการที่จะสร้างสวัสดิการสังคมอย่างเท่าเทียมและนับพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาในฐานะเจ้าของประเทศนี้ร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณเบญจาครับ